สวัสดีค่ะพบกับช่องปิยาพร เทพราชา วันนี้นะคะก็จะมารีวิวของที่ไปซื้อมาเมื่อกี้นี้กับแม่นะคะ นี่เห็นเสื้อไหม Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อค่ะ วันนี้ก็เสียงไม่แปลกๆนะคือเป็นหวัด ค่ะ มาดูของที่ไปซื้อแล้วก็ซื้อมาไม่เยอะเนาะ ค่ะก็จะเป็น แม่พิมพ์ขนมเค้กยี่สิบบาทเองราคาถูกเนาะ ยี่สิบบาทเองนะ ต่อไปนะคะเป็นเทปเนาะอันนี้ไว้สำหรับ ส่ง พัสดุไปให้คนที่เราจัดกินนะเพราะเออพอดีไปรษณีย์ กล่องรถไปรษณีย์อยู่ใกล้ๆตู้ตำรวจพ่อเราเนาะ ซึ่งเราปั่นจักรยานออกไปแป๊บเดียวก็ถึงเนาะ สักกิโลครึ่งอะเนาะ น่าจะใช่เนาะเพราะตู้เราอยู่หน้าถนนแต่เราอยู่หน้าโรงเรียนหนองโควิดนะคะอืม ไว้ส่งแล้วค่าส่งออกเองพ่อบอกว่าแม่พ่อแม่บอกว่า ส่งอะได้แต่ต้องออกค่าส่งเองนะ โอเคค่ะโอเค ค่ะต่อไปเป็นขนมนะ เราจะมาทำขนมกระดาษกัน ขนมกระดาษ ค่ะมาทำกันเลยไหมขอไป ทำ ไปจัดเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะ ก็ ไปหากันนะ